กราบสวัสดีงามๆครับพี่น้อง
เล่น
พากันเฮ็ดหยังเนี่ย พากันเฮ็ดหยัง
คันซุมบายฮาร์ดบ่เป็นทุกคนมันเป็นจังได๋ คันซุมบายฮาร์ดบ่เป็นทุกคนมันเป็นจังได๋ มันไปบ่เป็นเลยเด้อ สิบอกให้ คันบายฮาร์ดเป็นนี่ถือว่าสุดยอด อย่าโลด
หันหลังไปหาคุณพ่อ
เอาหยังอีก
เอาวีซ่าครับ เอาวีซ่าจานหนึ่งครับ วีซ่าเมียหลาย
คันบายฮาร์ดคอร์ดเป็นนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
นี่ผู้นี้แหละครับ วีซ่าหลายครับ หมายถึงวีซ่าเมียหลาย <laughs> เมียหลงเมียรัก
อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ยครับ เฮ็ดหยังเนี่ยครับ เฮ็ดหยังเนี่ยครับ
ขยับเข้ามาใกล้ๆ
เป่าปี่ครับ
โอ้ย บ่เห็น
เป่าเบสครับ
มื้อนี้มาหยัง
ทีมสิดังได้ก็ย้อนอาจารย์นี่แหละ เรามักไลฟ์สด กันว่าไลฟ์สด
ขยับเข้ามาใกล้ๆ
มาหยังเนี่ยมื้อนี้
บ่ได้ออกเฉยๆ เด้
ใกล้ๆ มีแต่พ่อพราหมณ์นะครับ ต่อแถวเลย
สาวิไล
นะครับ ใครที่นะครับ
คนนี้อะ ผมกินอะไร ผมตีบ่ได้ครับ ผมก็หิวข้าว
บ่มีเลย
ผมหิวข้าวไหมครับ
ยังหามาให้อยู่
โอ้ย มือกีตาร์ผมหิวข้าวครับ ผมมือกีตาร์ผมหิวข้าวแล้ว
แห้งว่าได้ไง
นะครับ เดินเข้าไปหาเลยนะครับ นะ
มื้อนี้มีเพลงอัน
ไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผูกให้
ลำ